กินข้าวกัน เออไกด์เงินเดือนออกหรือยังอะทำไมยังไม่เห็นโอนให้ฉันเลย
เงินเดือนยังไม่ออก แต่ผมไม่เข้าใจเลยทำไมคุณต้องใช้เงินเดือนผมล่ะ
ก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านไง
ทำไมต้องใช้เงินเดือนผมด้วยล่ะ เงินเดือนคุณก็มีนี่ ผมไม่กินละ คุณล้างจานด้วยนะ นี่ดาทำไมคุณไม่ซักเสื้อผ้าให้ผมล่ะซักแต่ของคุณเนี่ย
คุณก็ซักเองสิ ทำไมต้องรอให้ฉันซักให้ด้วยอ่ะ
นี่ดา คุณไม่ได้หุงข้าวเผื่อผมเหรอเนี่ย
โทษทีนะ ไม่ได้หุงเผื่อ หิวก็หุงเองนะ
เฮ้ยทำไมน้ำไม่มาแล้วอ่ะ ดาทำไมน้ำไม่ไหลแล้วอ่ะดา ดา นี่ดาทำไมน้ำไม่ไหลอ่ะ
ฉันลืมบอกคุณอะค่าน้ำฉันจ่ายไปแค่ครึ่งเดือน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งคุณก็ควรไปจ่ายนะ แล้วก็ค่าไฟฉันก็จ่ายไปแค่ครึ่งเดือน ถ้าจำไม่ผิดอีกวันสองวันเขาก็น่าจะมาตัดไฟแล้วแหละ
ทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าเราเป็นสามีภรรยากันนะ
อ้าวเหรอ ถ้าคุณไม่พูดฉันก็ลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเราเป็นสามีภรรยากัน ฉันก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกัน ขนาดคนที่เขาเป็นเพื่อนกัน เขาอยู่หอเดียวกัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าหอ ทุกอย่างเขายังต้องแชร์กันให้เท่ากันเลย นี่คุณเป็นสามีฉันนะ เงินเดือนของคุณ คุณไม่ให้ฉันแตะสักบาท แล้วทุกอย่างในบ้าน คุณจะให้มันเพียบพร้อมได้ยังไง ฉันแต่งงานมาบ้านหลังนี้ ในฐานะภรรยา ไม่ใช่แม่บ้าน ไม่ใช่คนงาน
เฮ้ยเดี๋ยวนี่คุณจะไปไหนอ่ะ
ช่วงนี้น้ำก็ไม่ไหล ไฟก็กำลังจะโดนตัด ฉันขอไปอยู่บ้านแม่ฉันสักพักละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดา ดา ดากลับมาก่อนดา โอ้ย